สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรารถ Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหนึ่งในคอนเทนต์นะครับที่ทางตำรารถได้จัดทำขึ้นมานะครับ โดยหัวข้อคอนเทนต์ก็คือรถกระบะนะครับสี่ประตูราคาไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น นะครับตั้งแต่ สองแสน จนไปถึง สองแสนห้าหมื่น นะครับว่ามันมีรุ่นไหนแล้วก็ยี่ห้อไหนบ้างนะครับที่ยังน่าใช้อยู่นะครับในปลายปี สองพันยี่สิบ นี้สำหรับคลิปนี้นะครับทางตำรารถก็เลือกมาเป็น เชฟโรเลตนะครับ Colorado นะครับปี ศูนย์ ห้าศูนย์หก นะครับประมาณนี้ สำหรับ chevrolet colorado นะครับก็เป็นที่รู้ดีกันนะครับว่าตัวของเขาเองนั้นนะครับก็ใช้อะไหล่ของ Isuzu เกือบจะเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับอย่างที่เคยทำคลิปก่อนหน้านั้นไปก็คือกระบะเชฟโรเลตนะครับโฉมแรกนะครับก็ร่วมมือกับ Isuzu นะครับร่วมกันผลิตขึ้นมานะครับสำหรับรายละเอียดนะครับข้อมูลของตัวรถนะครับก็เดี๋ยวรับชมได้จากในคลิปเลยครับ ครับสำหรับภายนอกนะครับจากที่รีวิวนะครับรอบตัวรถเลยนะครับสีของเขานะครับเป็นสีเดิมนะครับเกือบจะทั้งคันเลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีบางจุดบาง บางช่วงนะครับที่เคาะสีดูแล้วสีเป็นเสียงทึบๆนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้หนามากนะครับ แต่โดยรวมนะครับถือว่าใหม่มากนะครับประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับ ภายนอกของ chevrolet colorado คันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้านะครับมุมไฟที่ยังคงสวยใสอยู่นะครับแล้วก็การยึดเกาะของไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวต่างๆนะครับตรงนี้กันชนด้านหลังนะครับทุกอย่างนะครับยึดเกาะอยู่ในเกณฑ์ที่สมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับคันนี้ ทางด้านบันไดเหยียบนะครับเข้ารถก็ถือว่าโอเคนะครับยึดเกาะดีนะครับไม่ได้มีตำหนิหรือว่าชำรุดแต่อย่างใด ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตรงนี้ภายนอกนะครับอย่างที่ได้เรียนไปนะครับทางตำรารถก็ตรวจสอบให้อย่างละเอียดนะครับคันนี้สำหรับภายนอกไม่มีตำหนิเลยนะครับ ถัดมาครับภายในนะครับ ตรงนี้นะครับจากที่ลองปิดเปิดประตูดูนะครับทั้งสี่บานเลยนะครับก็โอเคนะครับปิดเปิดได้สนิทดีนะครับไม่มีประตูตกแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ คอนโซลหน้านะครับคอนโซลกลางนะครับจัดว่าใหม่มากเบาะคู่หน้านะครับสวยนะครับความเดิมนะครับจากโรงงานนี้คือมาเต็มเลยนะครับ ทางด้านห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็สะอาดดีนะครับยังคงความสวยความเดิมอยู่ สังเกตดูจากเนื้อสีได้นะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือสีด้านขอบในนะครับกับตัวบอดี้ด้านนอกนะครับเรียกว่าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับไม่ด่างเลยนะครับสำหรับตรงนี้ ถือว่าพร้อมใช้งานมากๆนะครับสำหรับภายในของ เชฟโรเลตคันนี้นะครับแต่ต้องขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับเนื่องจาก เวลามันที่ไปถ่ายนะครับเวลาไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับแล้วก็มุมแสงอาจจะมืดไปนิดนึงนะครับยังไงถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนทางด้านกระบะหลังนะครับจากที่ลองปิดเปิดดูนะครับโอเคนะครับแล้วก็เคาะสีดูนะครับเสียงค่อนข้างดีนะครับยังคงความเดิมอยู่นะครับการันตีว่าไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับทางด้านกระบะหลังนะฮะ ส่วนทางด้านช่วงล่างนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายนะครับเนื่องจากรถไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับสำหรับคันนี้จึงดู ใหม่อยู่นะครับแล้วก็พร้อมใช้งานสุดๆโช้คเบรกยางต่างๆนะครับแหนบข้างล่างนะครับถือว่า พร้อมใช้งานนะครับอีกหนึ่งจุดเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ครับครับถัดมานะครับทางด้านห้องเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับเริ่มจากทางด้านแก้มนะครับจะสังเกตได้ว่านะครับสีเขายังดูสวยนะครับแล้วก็ยังดูใหม่มากเป็นเนื้อเดียวกันนะครับกับตัวบอดี้ด้านนอกเลยนะครับสำหรับซุ้มห้องเครื่องด้านในนะครับคานหน้านะครับ ยังสวยอยู่นะครับไม่มีถลอกนะครับไม่มีผุเลยนะครับ เพจยังอยู่นะครับไม่เคยทำสีเลยนะครับห้องเครื่องตรงนี้ สำหรับรถอายุประมาณสิบกว่าปีนะครับถือว่าน่าใช้มากๆนะครับแล้วก็ดูดีนะครับดูใหม่มากๆนะครับสำหรับห้องเครื่องนะครับ ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับก็อีกเช่นกันนะครับไม่มีคราบเยิ้มของน้ำมันนะครับแล้วก็ท่อทางเดินนะครับตรงนี้นะครับแทบจะทุกจุดเลยนะครับยังคงความใหม่อยู่นะครับจากที่ลองบีบดูนะครับไม่มีอาการกรอบและ แข็งเลยนะครับส่วนปลั๊กนะครับสายไฟนะครับถูกจัดวางจัดเรียงนะครับอย่างสวยงามนะครับ แทบจะเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับห้องเครื่องแล้วก็เครื่องยนต์ของเชฟคันนี้ ทางด้านราคานะครับทางเจ้าของนะครับ จริงๆนะครับเปิดไว้นะครับอยู่ที่ประมาณสองกลางๆนะครับสองสี่สองห้าแต่ทางตำรารถนะครับได้ติดต่อพูดคุยนะครับกับทางเจ้าของนะครับว่าตรงนี้เนี่ยกำลังทำคอนเทนต์อยู่นะครับสำหรับสมาชิกในช่องนะครับถ้ามีใครสนใจนะครับ ออยากจะได้เป็นเจ้าของนะครับทางเจ้าของรถเองนะครับก็เลยลดให้นะครับเป็นพิเศษนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ดูจาก ทางช่องตำรารถนะครับอยู่ที่ประมาณ สองแสนสามหมื่น นะครับนิดๆประมาณนั้นนะครับหรืออาจจะลงได้อีกตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับยังไงก็ต้องไปลองขับดูแล้วต่อรองดูที่หน้างานอีกทีหนึ่งแต่ว่าทางช่องการันตีนะครับได้รับส่วนลดแน่นอนนะครับถ้าเกิดมีใครสนใจนะครับก็ติดต่อบอกว่าดูมาจากตำรารถนะครับสำหรับคันนี้ สำหรับราคาตรงนี้นะครับทางช่องมองนะครับว่าโดยส่วนตัวนะครับว่าไม่สูงจนเกินไปนะครับอีกทั้งได้รุ่นท็อปด้วยนะครับก็คือเป็น Chevrolet Colorado นะครับเป็นตัวยกสูงด้วยนะครับสี่ประตู ถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับมาหาถูกนะครับแต่ตรงนี้ก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละคนอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะมองแบบไหนบางท่านอาจจะมองว่าแพงบางท่านอาจจะมองว่าถูกบางท่านอาจจะมองว่าพอดีนะครับตรงนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับ ส่วนเรื่องสภาพนะครับสภาพรถของคันนี้นะครับจากที่ทางตำรารถนะครับได้รีวิวอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่เจอตำหนินะครับยังไม่มีตำหนิตรงไหนที่จะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกช่วงล่างเบรกยางโช้คภายในนะครับเครื่องยนต์ห้องโดยสารต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะครับที่พร้อมใช้งานสุดๆนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่มองหารถกระบะสี่ประตูอยู่ส่วนเรื่องรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับการซ่อมการ maintenance นะครับที่ สมาชิกในช่องสอบถามกันเข้ามาพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับเชฟโรเลตนะครับ ถ้ารถเขามีปัญหาต้องซ่อมต้องเปลี่ยนนะครับ สามารถใช้อะไหล่ตรงไหนได้บ้างและซ่อมตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับทางตำรารถขออนุญาตนะครับ แจ้งให้ทราบหรือว่าเรียนดังนี้เลยนะครับ ก็คือทางอะไหล่ของเชฟโรเลตรุ่นนี้นะครับบล็อกแรกโฉมแรกเลยนะครับ ใช้อะไหล่ของ Isuzu ทั้งคันเลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะมีบางจุดที่เป็นอะไหล่ย่อยนะครับ รวมไปถึงอะไหล่ภายในนะครับ บางชิ้นนะครับที่ยังต้องสั่งศูนย์อยู่ หรือสั่งตามร้านขายอะไหล่ก็ยังมีขายอยู่นะครับสำหรับตรงนี้ ส่วนเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับสำหรับคันนี้นะครับยังสามารถจัดได้นะครับตามเงื่อนไขทั่วไปเลยนะครับรถไม่เกิน สิบห้า ปีนะครับทางไฟแนนซ์หลักไฟแนนซ์ใหญ่นะครับก็ยังรับจัดอยู่ แต่ถ้าเกิดข้ามปีไปแล้วนะครับก็มีบางธนาคารนะครับหรือว่าบางแหล่งเงินนะครับที่ยังรับจัดอยู่อีกเช่นกันนะครับแต่ตรงนี้นะครับขออนุญาตพูดแบบโดยรวมนะครับแล้วก็พูดแบบตามหลักการทั่วไปนะครับก็คือรถ สิบห้า ปีไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้แล้วนะครับแต่ตรงนี้นะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับถ้ามองอยู่หรือว่าสนใจอยู่นะครับก็ยังสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับส่วนเรื่องราคานะครับการจัดไฟแนนซ์นะครับตรงนี้นะครับ จัดได้อยู่ประมาณ สองแสนสามหมื่น สองแสนสี่หมื่น สองแสนห้าหมื่น นะครับอยู่ที่เครดิตของผู้กู้ด้วยนะครับส่วนเรื่องการผ่อนนะครับค่างวดนะครับคันนี้อยู่ที่ประมาณ ไม่น่าจะเกิน ห้าพัน บาทนะครับทางนี้ก็อยู่ที่ยอดกู้อีกเช่นกันนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์รถกระบะนะครับสี่ประตูราคาไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น นะครับถ้าชอบใจถูกใจยังไงก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับจะเป็นกระบะสี่ประตูยี่ห้ออะไรนั้นนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับรับรองไม่พลาดแน่แล้วก็จะได้ชมนะครับรถที่พร้อมใช้งานสภาพสวยๆราคาไม่แรงมากนะครับจากทางช่องตำรารถอย่างแน่นอนนะครับส่วนสมาชิกท่านใดนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้ด้านล่างคลิปนี้นะครับหรืออยากให้ตำรารถนะครับไปรีวิวรถยี่ห้ออะไรนะครับรุ่นไหนนะครับก็คอมเมนต์ไว้นะครับหรือว่าจะโทรเข้ามาติดต่อกับทางตำรารถได้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเอาไว้ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ